กระดงกระเด็นอะไร
จ๊ะเอลูกหลาคำแพ
สบายดีพี่น้อง
ง
สบายดีพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
มาเป็นตากล้องหนู
โอ้ยขี้เดียดตื่น <laughs> ขี้เดียดคนขี้เดียดคน
เป็นบอ FC มันนะกูคิดเดี๋ยว ให้สู้นะ
เอ้ยไผยัง
อิหยัง
โอ๊ย
สวัสดีค่ะ
โจทย์ขึ้นร้ายใช่ไหมมันนี้สามกูสิเอา
หาบอตั้งแถลง
มาพี่ลูกหล่ะ
ตัวเนี้ยได้กำลังสิไปอาบน้ำ
อ้าวกูตัวเนี้ยแท้
ลิ้นรถเข็น
มาพี่ลูก
ลิ้นรถเข็น
สวัสดีหลังกล้องค่ะพี่น้องค่ะ
เฮ้ยมันคือใครบ่ได้เลย
ยัง บ่ต้องขายมันดอกมันยังขายบ่ได้
มันนี่มาที่บ้านคุณพี่
เล่นในหกนะจักหน่อยเสื้อผ้าลาย
เงินคนโสดพี่น้องเอ้ยมันกัดจะสิแหละ บอกไปได้ลูก
เออ
เฮ้ย
มาทางพี่
มาทางนี้ ทางไหนสิ
ฮะ
ไปทางไหนคะ
สนีป้า
ปิดอยู่ปิดอยู่
อีชนี
อย่าเห็น
มันบอก
ชะนีมึงเห็นยัง
อย่าให้เห็น
ไปท้อนเหรอ อีลอยมึงเห็นอยุบบ่าวขี่รถไทยเป็นน่ะ
เห็นละ
มึงน่ะมันตะกบน่ะเบิ่งโทรศัพท์แล้วเบิ่งหน้านวลลาเข้าแบบ
โอ้ยมื้อนี้วันสิ้นดาบดูก็เลยบ่ได้ถอนเขาอุ๊ย
อีลอย
เออ
ไปแล้วไปก็ง่วงคนละเปล่า
ไปทางใดคะเนี่ย
บอกไปหนาบ้านกูอยากไปไก่ยายจื้อ
ไปไป
อย่าไปใกล้ยายจิ
ไป
เอาต่างมาน่ะ
เอาตังค์มาค่ะ
หน้ามึงนี่
เออน้ำเย็นนี่ค่ะเอ้ย
บ่ท่านอยากหรอกน้ำนะกูอยากสัมผัสมันก่อน
ตั้งแล้วมีอันเดียว
สัมผัสยังบ่มียังให้สัมผัสดอก
เอา
นี่
อุตส่าห์มาทั้งที่ก็ต้องมีสัมภาษณ์
ข้ามเอาอันต่างมาให้กูนะกว่าคำ
เออสิเอาตังค์มาให้นี่
มันคือมืด
ฟิว มันได้ลูกคนไหนพี่น้อง
เอ้ย
เป็นตาสร้างอะไรเนาะ
โอ้โอ้โอ้ย
เอ๋ทำไมร้องไห้ล่ะฮะ
นี่นะทำมัน เป็นจังสั่นลูกบ่เอาแล้วลูกอุ้ย
เอาน้ำมาให้ระบาวเนี่ย
อย่างลูกลูกก็หายพี่น้องเอ้ย อยู่นำพ่อเฒ่าบ่ได้เลยหาย
ลูกหลานคำแพง ตะ ตะตะตะ ตะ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  หนาคือการยุพี่น้อง พี่น้องเอ้ยเฮามาแบบบ่ได้นัดหมาย
ไปใส่กันหรอเปล่า
เฮาสิมาสัมภาษณ์มัน
บ่าวสลากันไปใส่
สิไปอันบ้านห้วยม่วงสิเอารถไปอัน
ไปสุไปเสก
ไปเซ็กเบิ่ง
เออ
โอ้ย
ลิ้นอันนั้น
เฮามา
บ่ดี
ในไป
แบบบ่ได้นัดหมายพี่น้อง มันอึ้งอยู่เลยมันเตรียมคำตอบให้เบิ่งเด้อ มาถอนนาด ทำไมกูบ่ได้มีเวลาปานนั้นเด้เดี๋ยวนี้ กูฝ่าไปนี่
เอ้ยเอาว่างว่างเนี่ย
เดี๋ยวมึงกูสัมภาษณ์มึงแล้วกูก็สิไปสัมภาษณ์อีซานี่ต่อ เอาไป
สัมผัสยังอีก
ไปหาลูกอย่างไร
เอาลูกไปก่อน
เฮ้ยเสียงจนแหบ
แม่คัก
น้องนาดแบบ
กล่องนะโคตร
โอ้ย
แบบยัง
ขาดเลย
เว้ยหนาแห่งดำแล้วเนาะ
ขอตังค์หน่อยเอื้อยขอตังค์นี่
เออเอาตังเอา
เออป้ามาอีกก่อน
เออไปเอามาอีก
เอาอย่างมา
ตั้งใจสิพากันไปไสก่อน
ตังค์นั่งค่ะ สิมาสัมภาษณ์เอื้อยนี่แหละตั้งใจมา
กูตั้งใจขี่รถใหญ่มากสิมาสัมภาษณ์มึงเห็นอยู่
มียังให้คำถาม
<laughs>
<laughs> เอิ้ว
พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็มื้อสันวันดี ได้ยินข่าวว่าน้องนัดสิได้รับข่าวดี โอ้ยอันนี้กูมโนขึ้นมาเอง กูติดแสบคนเบิ่งหลายคนบ่วะ เออ กูสัมภาษณ์อีสนี่แหละ กูก็สิสัมภาษณ์อีนี่ <laughs> กูสิเอาอีสามคลิปมื้อนี้นะ <laughs> โจทย์อยู่กันโจทย์กันอยู่ในซ่านนะกูเห็นแวบๆเออ
สามี ขอบคุณค่ะ
อืม
สามคนสามคลิปจัดไปค่ะพี่น้องค่ะ
โอ้ยสู่ สู้ก็มายืนเบิ่งกูเนาะกูสิว่าประมาณนี้
อ๋อกับคนงามมากเลย
อืม ยืนเบิ่งอีเอื้อยผู้เด้อจ้องอีเอื้อยผู้มาจ้องกู
อ้อยเอ้ยหนูเจ็บนะคะ
หนาเพิ่นใจได้เดี๋ยวนี้นะ
หน้าใสเด้
ก็เห็นอยู่
หน้าหนูใสแต่ใดมาแล้วจ้า
ลูกสาว
ก็บ่ได้สัมภาษณ์หยังดอกพี่น้องมาถามข่าวถามคราวหลานสาว เล็กๆน้อยๆหั้นแหละ
อืม
เห็นแวบๆแวมๆ
<laughs>
เฮ้ยขับปลูกที่เขา
บ่ได้แวบๆแวมๆตั้งเปิดเจอดูแหละ
อีแก่ปะ
กูก็ตอแหลไปซะแหละมึงให้มันเข้ากับประเด็น ก็เป็นหยังว่าซั่นเลิกกับผู้ชายบ่ซั้นจั่งซี้หั้นน่ะ
เดี๋ยวเข้าอีกก่อนเบิ่งหน้าใกล้ๆก่อนเบิ่งหน้าใกล้ๆก่อน <laughs>
เลิกบ่ กับ จักสิตอบว่าจั่งใด สิตอบว่าจั่งใดจ้ะวะ
บ่ได้เลิก
ทุกมื้อนี่ก็แบบว่าเพิ่นก็ ยังแชตกันอยู่ใด
บ่ได้เลิกพี่น้อง
แต่ว่าก็คือแบบ หยังปรับความเข้าใจหั้นแหละแต่ว่าจักสิแนวใดแหละเราก็อธิบายบ่ถูกเนาะ
เดี๋ยวกูสิอธิบาย
เออ
ก็คือแบบว่า หลายผู้หลายคนเนาะ FC หั้นนะ
อืม
โตปั่นก็ว่าแม่น มึงก็รู้อยู่ว่า คนฮักกันน่ะ เป็นศัตรูกันกับคนอิจฉามึงเข้าใจอยู่
แม่นเข้าใจ
อืม เวลาเราฮักกันนี่แบบว่า คือกูกับบ่าวมีนี่น่ะ
อืม
เขาปั่นแบบอะไรได้ถล่มทลาย แบบว่าเราก็คิดแค่ว่าเราสองคนเนาะ ที่สิอยู่นำกันหั้นนะ ผู้ชายแล้วก็ เว้าถึงผู้ชายเนาะมันบ่ได้อึดได้อยาก
แม่น
แต่ว่าคนที่สิมาถูกใจแล้วก็คนที่สิใช้ชีวิตอยู่กับเราหั้นนะ คนที่สิยอมในตัวเราน่ะ มันหายากเดะ
อืม
ว่าบ่
แม่น
อืม มันหายาก ผู้ชายน่ะบ่อึดบ่อยาก อยากกินตอนใดก็ได้กิน อืม แม่นบ่อีหลานสาว
ถูกต้องค่ะ
น่ะ
<laughs>
หลานสาวเขาแบบนั้น
ผู้ชายมีทั่วโลกเอื้อย อยากยามใดก็ได้กิน
แม่น
แต่ว่าคนที่สิใช้ชีวิตร่วมกับเราน่ะมันหายาก เนาะ
แม่นจ้า
บ่มีดอกคนเราว่าเกิดมาน่ะสิอยู่โสดคนเดียวตลอดไปนะ บ่แม่น แต่ว่า
ฮอดมื้อมัน
มันอยู่ที่ตัวเรา ว่าสิไปเชื่อคนปั่นบ่ เนาะบางทีก็หลงนะบางทีก็ แบบว่า หยังเกาะช่องโหว่ ในระหว่างสองคนปล่อยเป็นช่องโหว่ระหว่างกลางนี่ คนที่อิจฉามันก็ถล่มแล้วเจ้าเอ๋ย
เขาผัด เขาผัดพยายามไขช่องโหว่อยู่เนาะ หาช่องโหว่อยู่
นั่นแหละ เขาก็ยังคุยกันปกติ ค่ะ ก็คือออกมาว่าหยังเกาะ อันหยังเกาะหยุดความสัมพันธ์หยุดคุยกัน มันบ่เข้าใจกัน มันก็แนวนี้แหละคนหากันพี่น้อง
แม่นก็แค่ แบบว่าก็หยุดไว้ก่อนเนาะคันว่าคนเรามันบ่เข้าใจกันหั้นนะ
ก็หยุดไปซะก่อน
ก็บ่ได้หมายถึงว่าเออเลิกบ่จั่งซั้นจั่งซี้
กูกับมึงขาดกัน
อืม
มันบ่แม่นจั่งซั้นเนาะ
<laughs>
<laughs> มันบ่แม่นจั่งซั้น
คือเราถามว่าตายแล้วว่าเออแบบเลิกบ่หรือว่าสิคบต่อ เขาก็บอกว่าคบต่ออืม
อืม
ก็เข้าใจแบบว่า โตหลานเองกับน้องนัดเองมันก็ปรึกษาเรานี่แหละ
แม่น
คนแรก
ก่อนเราสิออกมาเว้าว่าหยุดความสัมพันธ์
ก่อนมันสิออกมาเว้านั่นมันถามเราพี้ ว่ามันควรสิเว้าแนวใดหั้นนะแต่ว่า
อืม
ก็คือว่าแหละเนาะ FC ก็บ่เข้าใจในคำเว้าของมึงหั้นนะเนาะ
แม่นๆ
เขาบ่เข้าใจในเมื่อเขาบ่ ในส่วนตรงที่ว่าคนบ่เข้าใจนั่นก็บ่เข้าใจก็ปล่อยไปซะ เราบ่สามารถสิมาอธิบายให้เขาเข้าใจได้เดะในเมื่อคนเขาบ่เข้าใจเนาะ
แม่น แบบว่าคนที่สิชังเนาะเราเฮ็ดดีปานใดก็บ่ถูกตาก็ชังคือเก่าเออ
เขาก็ บ่ถูกตาคือเก่า บ่ได้คะแนนจากเขาดอก
แม่น
มึงสิไห้น้ำตาย้อยเยียงๆก็มึงก็บ่ได้คะแนนความสงสารจากเขาดอกนะ
แม่นก็สร้างเขาเจ้าแบบว่าเราก็บ่โกรธบ่เกลียดนะก็แล้วแต่นะเราก็คือรู้ว่าเออวันที่เราลำบาก
โอ้
แล้วมีผู้ใดฮักเราแท้แล้วผู้ใดบ่ได้ฮักเราเราก็รู้เนาะ อืม
ก็นั่นแหละ
แล้วคนที่ชังเรานี่ก็หลาย
ก็บ่เป็นหยัง
มีทั่วโลก
นั่นแหละก็บ่เป็นหยังก็
แม่นก็บ่เป็นหยัง
คนฮักก็หยังคนชังก็หลาย
ไผสิไปอั่น
แต่กูก็เห็นอยู่แบบว่าคนที่ปั้นแบบว่าคนที่ปั้นแบบให้สู้ผิดกันน่ะ
บังคับให้คนมามักมาฮักเรา อืม
บางคนเขามันหัวอ่อนมันเชื่อนะมันหลงนะ
แม่น แต่เราบ่หลงดอกเราน่ะอันหยังผิดถูกเราก็พอรู้อยู่
เรารู้กันเนาะ
อืม ก่อนเราสิออกมาเว้าเราก็ได้ถามละบ่าวปรึกษาละบ่าวข้างในบ่แม่นว่าเราสิออกมาเว้าผู้เดียวชี้แจงอิหยังผู้เดียวหั้นนะ
นั่นแหละ
แบบเราปรึกษาละบ่าวข้างในว่าเออแบบนี้มัน
ฉันอยู่เบื้องหลัง <laughs>
แนวใดบ่ <laughs> นี่ตัวการอยู่เบื้องหลังจะได้เว้าว่าน้องนัดเว้าบ่คิดนี่เด้อนี่เด้อคิดแล้วคิดแล้วนี่แบบต้องปรึกษาละบ่าวก่อนจั่งออกมาเว้า
มันคิดโพด มันถามเราเรียบร้อย
แม่น
เราสิว่าแนวใดเราสิแนวใด
นี่เปิดโตตัวจริงเลย
ผู้อยู่เบื้องหลังทุกอย่าง
<laughs> คันสิดราม่าแล้วมาพี้มึงบอกจั่งซี้
<laughs> เปิดโตตัวจริงโลด
อันแหละเราก็คุยกับพวกมันสองคนเรียบร้อยแล้วว่ากูสิจั่งใดซุบ่ต้องเว้าจั่งซั้นซี้
แม่น
เราก็เลยแบบว่าบอกให้มันหยุดเว้าเลยมันก็เลยหยุดเว้าในเรื่องนี้
แม่น
ถ้าบ่หยุดเว้ากับพวก FC ขนาดบ่หยุดเว้าหั้นยังไปจั่งซั้นจั่งซี้บ่ต้องเอาดอกนางนี่ผู้หญิงบ่ได้อึดได้อยาก
อืมแม่น
สิมาแต่งเอาอั่นไปอยู่ฝั่งไทยจั่งซั้นจั่ง ชวนมาแต่งแหน่ <laughs> โพดโพ บางคนส่วนมากอะมันเห็นคนผิดกันแล้วมันมีความสุขเดะ
เขาก็แบบว่าความสุขของเขาเจ้าเนาะอืม
ความสุขของเขาก็ซ่าง มื้อนี้ก็วันพระ มันก็มีความสุขไปซะ
<chuckles>
ความสุขแบบนั้นน่ะบ่ได้ทำให้ชีวิตเขาเจริญขึ้นได้ดอก
อืม
อีหลี การที่เราตั้งใจแล้วก็ ตั้งอกตั้งใจต่อหน้าที่ของเรานะ ทำหน้าที่ของเรามันดีแล้วก็พอ
แม่น
บ่ต้องไปคิดอิหยังมากมาย เลิกบ่เลิก หรือจั่งใด บ่เห็นบ่ อั่น แม่น้องเทนหั้นน่ะ
เป็นอะไร
FC น่ะเป็นมนุษย์ที่หยังเกาะ ที่มีชีวิต และก็คิดไปเอง
<chuckles>
FC นะ
แม่นแม่น
เป็นคนที่มีชีวิตและคิดไปเอง
ส่วนมากหลายๆเรื่องเด้อหลายๆเรื่องเฮาก็แบบบางทีบางเรื่องเฮาแบบบ่ได้เว้าซะแต่เขาเจ้าแบบมโนไปหั้นนะ
มโน
แล้วก็ดราม่ากันแบบยาวเหยียดเลย
แม่น้องเทนทำไมไม่กลับไทย
เฮาก็โอ้
ไม่คิดถึงลูกเหรอ จั่งซั้นซี้ แล้วก็มาต่อกัน เธอยังไม่รู้เหรอว่าเขาเลิกกันแล้ว แต่ว่าเขาไม่ออกมาพูด ว่าซั้น
<chuckles> เขาเจ้ารู้ดีเนาะ <chuckles>
เออ ก็ยังว่า เออ รู้ไปหมดทุกเรื่อง ยกเว้นเรื่องตัวเอง คนเรานะ
แม่น
เพราะฉะนั้นแล้วหยุดซะความคิดนั้นนะ มันบ่ได้ทำให้ชีวิตเจริญขึ้นดอก การที่แบบว่าสิปั่นให้คนผิดกันนะ เนาะ มันก็เป็นแค่
แบบว่า
อย่าคอมเมนต์เอาแต่ความสะใจ เนาะ
แบบว่าเขาเจ้าเกลียดชังแบบว่าเห็นแบบผิดกันเขาเจ้าแฮ่งเหยียบให้จมดินไปเลยแบบสะใจแบบนี้เออเพื่อความสะใจมันก็บ่มีหยังดีขึ้นคือว่าหั้นแหละ
แค่นั้นแหละ อื ม อืม อืม บ่มีหยังดีดอก
อืม แบบว่าเว้าแต่คนอื่นแล้วคนอื่นบ่ตอบมันก็กลับเข้ามาหาเจ้าของคือเก่า
ขออั่น อย่าว่าสอนเลยนะ พวกป้าๆ
<chuckles>
แม่ๆ อย่าคอมเมนต์ เอาแต่ความสะใจ เนาะ เขาสองคนสิหยังก็แล้วแต่ ซุมเจ้าบ่รู้ดอก
เรื่องบางเรื่องน่ะบ่มีไผรู้นำ
แต่กูเองก็ยังบ่ได้รู้
แม่น
เออ กูแค่ว่า กูน่ะ กูบ่ได้ยุให้มึงเลิกกันกับมัน กูน่ะ
อืม
มึงเว้าให้กูฟังนู่นนี่นั่น เออ กูบ่ได้บอกว่า
แม่นแล้วว่าเพิ่นก็บ่ได้ว่าเข้าข้างไผออกไผเพิ่น
กูบ่ได้เข้าข้างผู้ใด
กูเป็นคนกลางกูบ่เข้าข้างไผเพิ่นน่ะแต่แค่แบบว่าเฮาอยากได้ความปรึกษาจากละบ่าวว่าเออแนวนี้แนวนี้แล้วเฮาก็ปรึกษาเพิ่นแล้วเพิ่นก็บอกเฮามา
กูบ่เข้าข้างไผ อืม
เออที่เฮาเว้าออกไปคือปรึกษาละบ่าวเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็คนอื่นเป็นที่เรียบร้อยบ่แม่นว่าความคิดของเฮาเองสิเว้าออกไปแบบบ่มีความคิดหยังหั้นนะ
อืม อืม แต่แท้มันสิจักอิหยัง
เออ
มันฮอดบ่รู้ซ้ำว่ามันสิเว้าหยัง
<chuckles> แต่ละคำนะเฮาบ่ได้เว้าแบบว่าเออตามใจตัวเองเว้าแล้วจะมาคิดบ่เฮาคิดทบทวนดีแล้ว
อืม อา นั่นแหละ
อืม ก็คือปรึกษาเรียบร้อย
ก็มีแต่ว่า ตัวเราน่ะบ่ได้ยุว่า เออ มึงเลิกโลดเด้ออีนัดกับบักต่ายนะ มึงเลิกโลดนะ ก็บ่ได้ว่า ก็มีแต่ถามมันว่า เออ ให้มึงคิดเอา
อืม
แบบว่า
เตรียมตัวรายถัดไปนะคะคุณพี่
เออ เราก็เว้าแค่ว่า เฮาก็เว้าแค่ว่า เออ ว่าคิดเอาแต่เรื่องดีๆ หั้นแหละ ที่เคยมีต่อกัน เพราะว่า ในเมื่อคนเฮาเนาะ มันก็ต้องมีผิดมีพลาด มีผิดมีเถียงกันอยู่แล้วปกติ
แม่นแม่นแม่น
คู่ชีวิตก็แบบ
เออ
ปกติ
ลิ้นกับฟันคือเขาว่าแหละ
ขนาดผัวกับเมียเขา
แสดง
กัดกันตลอด
แต่งอยู่กินนำกันเขายังตียังต่อยกันเลยสะกูตาเน่าตาเขียวเด้ซะ
แม่นแม่น
เออ
เราก็ยังอยู่นำกันเนาะ
บัดแล้วเขาก็ยังปรับความเข้าใจกันได้หั้นนะ
คนเฮานี่แม่นคือน้องนัดนี่ก็
อันนี้ก็คือกัน คนเฮาก็มีผิดมีพลาดกัน
บ่เคยว่าสิตัดคนปุดคือเฮาก็ต้องให้โอกาสคน
อืม
เฮาเป็นคนที่ว่าให้โอกาสคนอยู่แล้ว
เพราะเขาสิว่ามึง เลิศอีกแล้วเนาะ
บ่ได้เลิศเฮาเว้าความจริงเลยได้นี่นะ
<laughs> บ่ว่าคนเบิ่งเขาสิหมั่นไส้มึงอีกคิดว่าสวยเลือกได้นี่ไงเขาสิว่า
บ่ได้สวยอันนี้ยอมรับว่าตัวเองบ่ได้สวยได้งามบ่ได้เลิศ
อืม อืม มึงก็คิดว่ามึงทำดีที่สุดแล้ว
ธรรมดาธรรมดา ทำดีที่สุดแล้วหันดี
ที่ผ่านมา
อืม
ที่ผ่านมาก็ทำดีที่สุดแล้วเนาะ ก็นั่นแหละ เฮาก็มีแต่บอกว่า บอกมันทั้งสองคนหั้นแหละว่า เออ สูบ่ต้องเว้าขึ้นมาอีกเรื่องนี้เนาะ เงียบเงียบไปโลด
อืม
ว่านะ จักหน่อยมันสิปั่นหัวสูว่า
แม่น
สูสิบ่ได้หลับได้นอน อืม เครียดญ้อนแล้วบัดนี้
อืม
<coughs> จักนาทีละอีลอย
33
ฮะ
<chuckles> 13
14
อืม
ก็แหละพอคร่าวๆ เฮาก็บอกมัน เฮาก็สอนมันหั้นแหละว่า คิดเอาแต่เรื่องดีๆหั้นแหละนัดเอ้ย
แต่เฮาก็คิดแต่เรื่องดีๆเลยเฮาจังว่าเออแบบใจเฮาก็เย็นเพราะว่าเฮาก็ลงวัดซุมื้อหั้นเด้
อืม อืม
ใจเฮาก็เย็นแล้วเฮาก็แบบนั้นนิ่ง
มึงก็อย่าไปอ่านคอมเมนต์ที่มันลบนะ คอมเมนต์ติดลบนะบ่ต้องไปอ่าน
ๆนั่นแหละเฮาจังแบบว่าคอมเมนต์ที่ติดลบหั้นนะ
ก็มองผ่านไป
เฮาบ่อยากให้คนอื่นที่แบบคิดบ่ดีอะนะแบบเม้นยาวลงมาเฮาก็เลยแบบตัดสินใจแบบลบออก
เขาอยากคอมเมนต์แนวใดก็ช่างเขา
นั่นแหละที่สิ่งที่เฮาลบออกน่ะคือแบบมันเรื่องมันบ่แม่นความจริงแล้วเฮาลบออกเฮาบ่อยากให้คนอื่นแบบคิดไปลอยๆแล้ว
เข้าใจผิด
การ
ก็มโนไปเรื่อย
อีก
ที่มายืนอยู่ในนี่ก็ เออเข้าใจอยู่ว่ามันต้องมีเรื่องดราม่า
ๆแม่น แม่นเฮาเข้าใจ
เนาะ แต่ก็ขอสอนไว้นะ อย่าคอมเมนต์เอาแต่สะใจ
<chuckles>
เนาะ นี่ถ้าเกิดว่าเขาคืนดีกันขึ้นมาแล้วจะหงายหมา <chuckles>
<chuckles>
คนเรามันก็ผิดมีเถียงกันหั้นแหล้ว
แม่น
หรือว่า เออ สิเลิกรากันไปมันก็บ่แน่นอนเนาะ
โอ้ยชีวิตคนเรามันบ่มีหยังแน่นอน
อืม มันบ่แน่นอน
ขนาดผัวเมียมีลูกหนึ่งลูกสองเขาเจ้าก็ยังปากันเลิกกันหั้นเดะซะ
จนเฒ่าจนโอ้ก็ยังเลิกกันก็มีเนาะ
<chuckles> แม่น
ขอบใจหั้นแหละที่อยู่เคียงข้างกำลังใจหลานสาว
แม่นขอบมกขอบใจหลายๆเด้อที่อยู่เคียงข้างน้องนัดเนาะแล้วก็ให้กำลังใจมาตลอดพี่น้อง
เฮาน่ะบ่ได้เข้าข้างมันเลยเดะ เออแม่นแล้วมึงน่ะพวกเดียวกันเข้าข้างกัน
<chuckles>
บ่ได้เข้าข้างมัน
บ่เพิ่นเป็นคนกลาง
เฮาน่ะปล่อยให้มันแบบให้มันคิดเอง
อืม
กับผู้ชายน่ะมันสิเอาจั่งใดก็แล้วแต่ของมัน เพราะว่ามันสิเอาผู้ชายมาอยู่นำมัน
<chuckles>
ใช้ชีวิตอยู่กับมัน เฮาบ่ได้มาใช้ชีวิตอยู่กับมัน มันปรึกษาเฮา เฮาก็ให้คำแนะนำแบบ เออ เล็กๆน้อยๆ
แม่น
นะ
อา
เพราะว่าเพิ่นเป็นมีประสบการณ์เนาะเพิ่นลิ้นมาแต่ใดแต่ไรเนาะเฮาก็ต้องถามเพิ่นเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ก็ยังปรึกษาเรื่องอันนี้บ่สิผ่านไป
เออ จังว่าเฮาน่ะเป็นเบิดทุกอย่างพี่น้องเอ๋ยเป็นเบิดทุกอ่ย่าง
แม น เป็นเบิดทุกอย่าง
จนเว้าแต่หัวมันว่าโอ๊ยอยากได้ผัวก็ยากกูเนาะว่ะ
<laughs>
<laughs> อยากได้ผัวก็มายากกูนี่จะเป็นซาดสูว่ะโพดโพ
ที่จริงเราก็บ่ได้มาอยู่นำเนาะ <laughs>
แม่น
บ่ได้เอาแบบว่า
ก็นั่นแหละก็เป็นกำลังใจให้ทั้งสอง กะให้เขาคิดเองเขา
ค่ะ
ใหญ่แล้ว ให้เขาคิดเอง
จั่งใดก็ขอบพระคุณหลายๆเนาะ
ขอบคุณทุกกำลังใจที่ติดตามเฮาแล้วก็
แต่ว่าเฮาแม่น
ติดตามบ้านป่า
ขอบคุณหลายๆเด้
ขอบพระคุณค่ะ
อ เฮาก็รู้ว่าอยู่ในวงการนี้ก็ต้องมีคนฮักแล้วก็คนชังเนาะเฮาก็เข้าใจอันนี้เฮาบ่ฮ้ายไผเนาะแล้วแต่ อืม